ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดวงโฮล่าปานยิ้มว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและยังจะมีปัญหากับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังและตั้งรับดีๆนะครับเคล็ดลับเขาคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออรา่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ

วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคุณส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนําเสียงหัวเราะมาให้กับคุณสองทำให้คุณสองนั้นอารมณ์ดีสบายใจมีเรื่องพูดคุยบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้สบายใจดีนะครับรวไมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบก็จะผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณสามนั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงงหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับเคล็ลับครับคุณสามใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายกับทั้งพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะทําให้คุณสี่นะมีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทําให้คุณห้านั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงงงี้ใจและไม่ได้ดังใจขอให้คุณ5้าตั้งสติดีนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ําหอมมงคลออรา่ามันตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทําให้คุณหกนั้นมีเสียงหัวเราะนะครับอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีนขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณหกเลยล่ะครับ วันนี้คุณ7มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราโชไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณ7นั้นวุ่นวายเหนื่อยใจงงหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณ7มีสติเยอะๆนะครับเค่รบครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ําตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ําตาลใส่น้ําหอมมงคลออร่ามันตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วกล้อยน้ำเกลือนพกเ้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกร ดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดจะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าก็จะเข้ามาทำให้คุณแปดนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องจึงทำให้วันนี้สบายใจดีมากๆสำหรับคุณแปดเลยละครับ วันนี้คุณก้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตหกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบขอให้คุณก้าระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงอาจจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยก็ดีนะครับเคล็ดลับครับคุณก้าวใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออรามนตาใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือน,นพเก้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือออเล็บท้างกน ตัวบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสูตรมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีที่เกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสูตรรับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสูตรเลยล่ะครับ